สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับช่องครัวพาแซ่บ by แม่อ๋อย สวัสดีนะครับ แม่น้องไอด้า
มากินข้าวกับน้องเซเบอร์ครับ
มากินข้าวกับน้องเซเบอร์ครับ วันนี้แล้วก็มีแม่เปิดอะอันนี้จะปะ
ให้แม่เป็นคนคุยเหรอ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ กับมีตำบักกอจ้า บ้านแม่อ๋อยเรียกบักกอเนาะจ้ะเนาะ ส้มตำปูปลาร้า ทอดกุนเชียงจ้ะ ทอดไก่จ้ะพ่อบ้านทอดไว้ให้แล้วไปแล้วไปเฮ็ดธุระมื้อนี้ยากจ้ะยุ่งยาก ต้มบักเขือต้มบัก งูเงี้ยว ต้มใส่โอ้ยปิดปากนะคะคุณลูกค่ะ <laughs> พักค่ะพี่น้องพัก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  คักแน่
ไก่ไหมหน่อย
อันนี้ไปทางหนู
เอาไก่มาทำ
ไก่เลยแม่เอื้อมให้ก็ได้ อ่ะ อ่ะ อ่ะน่องมัน กินเลย เรียกแม่หน่อยหน่อย แม่หน่อยแม่หน่อยอยู่ข้างหลังนี่เด้อค่ะแม่หน่อยเฮ็ดงานอยู่ แม่หน่อยเฮ็ดงาน นำกันกับแม่อ๋อยนี่แหละจ้ะ เราเฮ็ดงานอยู่เราบ่คันได้ออก แม่อ๋อยเฮ็ดในบ้านแม่หน่อยเฮ็ดนอกบ้านจ้ะเฮ็ดงานนำกัน เป็นทั้งเพี้ยนเป็นทั้งเพี้ยนร่วมงานจ้ะพี่น้อง <laughs> แม่อ๋อยก็ขอบคุณแม่ไอดาหลายๆเด้อจ้าเด้อเพิ่นบอกว่าอัน มาเยี่ยมบ้านแม่อ๋อยแล้วบ่พอก็สินำไปเยี่ยมบ้านแม่อันแม่หน่อยให้ว่าซั่นโอ้ยขอบคุณหลายๆจากใจจริงเด้อจ้าแม่ไอดาขอบคุณหลายๆจ้าที่ให้ความ แบบให้กำลังใจแม่อ๋อยตลอดมา แม่อ๋อยรู้สึกดีใจแล้วก็ แล้วก็ปลื้มใจหลายๆมันก็ คือยังแบบว่าเป็นพี่น้องกันนะเนาะพี่น้องเนาะแม่น้องไอดาเพิ่นก็เป็นอันคนกาฬสินธุ์คือกัน ถือข้อกันคักค่ะ ลูกชายเพิ่นก็รอเด้น้องไอดารอรอแท้เด้ เก่งพร้อม ตอนหน่อยๆนึงเก่งเก่ง มาได้จ้าบัดนี้มากินข้าวนำแม่อ๋อย แล้วก็มีอันนี้ลืมบอกไป บักเขือคืนบักเขือในซอยนี่แหละจ้ะที่บ้านตรงข้ามกับบ้านแม่หน่อยที่แม่หน่อยเพิ่นทายไป ให้เบิ่ง เพิ่นเก็บให้แม่หน่อยแล้วเอามาแฝงไว้ให้มื้อเช้านี้ มามามากินข้าวเด้อแม่หน่อยเอ้ย
จ้า
<laughs> อยู่ลึกๆพุ่น <laughs>
พี่หน่อยกินปลาท่องโกแล้วอิ่มแล้ว
แม่หน่อยเพิ่นบ่ค่อยกินข้าวดอกจ้ะเพิ่นอัน เพิ่นลดความอ้วนเพิ่นย่างได้เนาะแม่อ๋อยย่างบ่ได้ก็บ่ฮู้หุ่นดอก ว่าหุ่นน้อยหุ่นใหญ่หุ่นงามหุ่นบ่งาม รู้จักแต่ว่าอยากซัดรถเฮา แม่หน่อยเพิ่นอันคนเฮ็ดงานเนาะสาวห่างพุ่นเด้อค่ะแม่หน่อยนี่ อ้วนบ่ได้จะใส่ชุดห่างบ่ได้ อืมแซ่บๆตำบักกอ ตำบักเขือขึ้นหน่อย
อีเพนตื่นเก็บแต่เช้าหลายเลย
มาเด้อมาเด้อ กับข้าวหลายๆพี่น้อง อาจสิบ่เห็นหัวเห็นหางแน่ หัวพ่อมิดแมวนี่ล่ะ อืม อืม พอจำบ่ไปให้กินน้ำ กินได้ ตะไคร้ กูลองตัวห้าสั่น อืม อ่ะคำใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง ก็คืนบ่ค่อยคืนหรอกพี่น้อง มันก็ป่นปลาแล้วแซ่บ หมดใจก็จะเสียใจ เรากินหลายอย่างก็จักสิกินอย่างเนาะพี่น้อง หลายอย่างหลายกินไม่ถูก ทำหนึ่ง บ่เผ็ด
ทำไมแม่ต้องซื้อๆด้วยอะ
มันเคย <laughs> มันบ่เผ็ดหรอกลูก มันก็ซีไปตามภาษาแม่ อืม แม่อ๋อยกับน้องเซเบอร์ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยเด้อจ้ะเด้อ ที่เขามาให้การรับชม ให้กำลังใจกันเนาะจ้ะเนาะ ไม่อยากให้เฮ็ดคลิปสนุกสนานไปสั่นละพี่น้อง ถ้าเฮ็ดแบบ อยากได้ยอดวิวอยากได้ คนติดตามมันเครียด เฮ็ดไปเรื่อยๆมีคนจะตนเพิ่นเขามาเบิ่งก็ดีใจพี่น้อง แม่นบ่ลูก
ใช่ครับ
บ่ต้องเครียด เฮ็ดแบบนี้แม่อ๋อยสบายใจดีจ้ะ อืม อืม ซุมื้อนี้จักสิเครียดเรื่องหยังแหน่ โควิดก็มาอีกแล้วประเทศไทยพี่น้องเอ๋ย โอ้ยแมวละกุ้มใจ ฮ้อนมาก เมื่อก่อนเนี่ย น้องสาวมาฝากพี่น้อง แม่น้องเทนนิส มันไปตั้งจังหวัด กอเฮิม เมื่อวานเนาะ วันที่ห้าก็เฮ็ดโรงทานอยู่เด้อจ้ะตอนเช้าก็ไปใส่บาตรคือเก่านั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าแม่บ่ได้ลงเขาเจ้าเปิดเพลง อยู่ไกลลำโพง ได้ยินเสียงหยัง เรื่องหลายอย่างจ้ะ อืม เลี้ยง ขนมจีนน้ำยาตีนไก่แล้วก็ ขนมหวาน แล้วก็พวกน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่ แล้วก็ไอติม เลี้ยงหลายอย่างจ้ะพี่น้อง ออกออกช่วยกัน พี่น้องหลายๆคนผู้ละ หาละสิบ ผู้ใดเพิ่นมีเงินหลายเพิ่นก็ออกหลาย ตามศรัทธาจ้ะ ตามกระเป๋าเจ้าของเนาะ เฮ็ดทานดีพี่น้อง บ่อดบ่อยาก อีหลีแม่อ้อยวางซั่น แม่อ้อยบ่เคยหยัง ถึงสิล้มลุกคลุกคลานถึงสิทุกข์ยากปานใดก็บ่เคยว่าบ่มีเงินซื้อกินพี่น้องหั้งมี บ่อึด ส่ำสิซื้อกินนี่ แต่ว่าหั้งบ่ถึงกับว่าเรามีเงินเนาะ ว่าอาจจะเป็นผลบุญตรงนี้ก็ได้นะ ล้มลุกคลุกคลานแป๊บเดียวก็ลุกได้จ้ะ เราเฮ็ดบุญหลายเนาะ แม่อ้อยบ่มักเฮ็ดบุญแบบว่าหลายๆเกินโต เห็นหมู่เพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดตามเพิ่นหลายๆแม่อ้อยบ่มักเฮ็ดซั้นจ้ะ แม่อ้อยมักเฮ็ดแบบ ตามกำลังเจ้าของ คำเบิ่งกระเป๋าว่า เอ้า เราเฮ็ดบุญไปแล้วก็เหลือไว้กินเหลือไว้ให้ลูกกิน อืมแม่อ้อยมักจั่งซั้นจ้ะ สิบ่เฮ็ดบุญแข่งคนพี่น้อง ให้เราสบายใจดีบุญ เฮ็ดยี่สิบบาทก็ดีพี่น้อง ใช้อย่างเดียวเพิ่นน่ะ มื้อนี้น้องอีคิวสิมาหาเพิ่น อ้ายบ่ไปหาหลายอีคิวมาหา <laughs> คิดฮอดอ้าย บางวันที่ห้าที่หกมันสิยากพี่น้อง ยังก็แม่นหวยเห็นหางกลับไปหาหลานกลับไปบ่ได้ หน่อยสักข้าง ขั้นยำ อืม ว่าหยาบ อืม อย่างลูก มันให้มันหมด ยุ่งเนาะสับปลาตองโกแม่หน่อยซื้อมาฝาก ถุงนึง แม่หน่อยซื้อ ปลาตองโกมาแฝนแม่หน้าบ้านให้เพิ่นให้ลูกชายเพิ่น หูเลยว่าเพิ่นแฝนฝากไว้ให้ลูกชายเพิ่น พ่อกับแม่บ่กินเลย เพราะว่าเพิ่นให้ลูกชายเพิ่น <laughs> กับหมดแม่กับลูกกิน <laughs> เขาปั้นเดียวนึงเพิ่นอิ่มปลาท่องโก รู้อยู่ คักเนาะ ยังมีตั้งแต่เนื้อเต็มอยู่ ใครว่างเนาะสิยำหยาบเนี่ย อืมอืม ตัวละสองร้อย เขาจะเลี้ยงเอง อัน ไปเที่ยวละลูกเอาลูก เอาค่อยมาล่าคลิปให้แม่ เพิ่นยำบ่ขาด ไก่หยาบหลายพี่น้อง ไอ้นี่แม่ออกก็จะได้ปิดคลิปไว้แค่นี้จ้ะแม่ออกสิกินต่อ มัน หลายนาทีละ ย่านพี่น้องเบื่อนะจ๊ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ใดที่เข้ามานะจ๊ะเนาะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ บ๊ายบาย